เอาไปแล้ว
กลับมาแล้ว
ค่ะ
บะหมี่ไข่กุ้ง บะหมี่เกี๊ยวน้ำ ร้านโปรดหม่อมถนัดศรี น่าจะอยู่แยกนี้แหละ แยกสวนสาธารณะ โอ้ย จิ้ม
ไปข้างหน้า
อ๋อซอยหน้าซอยหน้าเนาะ อยู่ฝั่งนู้นครับ ข้ามถนนไหม ระวังรถนะ เฮ้ย นี่ครับร้านมาเก๊ารีสอร์ทถึงแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง ว้าว
ดูเมนูกันก่อน
เฮ้ยดูเมนูก่อน โอ้ดูหน้าตาสวยงามมาก เฮ้ยดูเมนูก่อนเว้ย เมนู โอ้อันนี้แพงอันนี้แพงอันนี้120
ราคาเท่าเมื่อคืนเลย
เออ ข้าวผัด โอ้นะ
โอ้อยากเปลี่ยนใจไหม
อยากเปลี่ยนใจเลย
อยากเปลี่ยนใจไหม
ว่าเราจะกินถูกกว่านี้ถูกกว่าเดิมเนี่ยถ้าอาหารแบบทั่วๆไปแซนด์วิชอะไรเงี้ย40
ถูก พี่บอย
เหรียญ
ข้าวผัด พี่บอยหรือว่าไปกินร้านตรงนั้นตรงที่มีชาถุงน่องอ่ะ
ข้าวผัด 36 แถวนั้นใช่ไหม
ข้างในร้านนั้นไงร้านชาถุงน่องอ่ะ
แพงไปครับแพงไป แต่ว่าคนกินเยอะทีเดียว เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปดีกว่า เดี๋ยวเดินดูแถวๆนี้เนาะ
เพราะว่าเรา ตั้งใจว่าจะไม่กินราคาแพงแล้ว
อืม
ไว้คลิปหน้านะจ๊ะ
อืม นี่ก็ นี่40มาโดยประมาณข้าวผัด40โอ้มีราคา
อาจจะเป็นราคาย่านนี้
เออส่วนใหญ่ก็40 50
ใช่
อืม อ๋อถ้าย่านนู้นจะ ถ้าย่านที่เราไปเมื่อวานจะ
จอร์แดนจะถูก
20เฮ้ยไปกินจานนั้นไหมล่ะ
ได้นะเราเพราะว่าเรามีบัตรรถไฟฟ้าไป
เรามีตั๋ว
เพราะว่าวันที่ตอนที่เราพลาดกินร้านที่ราคาแพงใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังอยากกินร้านนั้นอยู่เลยอ่ะ
อืม
ดูร้านนี้
เฮ้ย เกี๊ยวกุ้งว่ะ ที่เราตามหาใช่ไหมเนี่ยร้านเนี้ย
ใช่ปะ
เฮ้ยใช่ว่ะ
มาร์
เฮ้ย40กว่า50
คนูโด
เออ เฮ้ย บะหมี่ไข่กุ้งใช่แล้วบะหมี่ไข่กุ้ง ลองดีกว่า
ไป
40-50 ประมาณนี้เหรอวะ เนาะ
อืม
ชัวร์โอ้โหแต่60ไอ้บะหมี่ไข่กุ้งแน่เลยเดี๋ยว
กุ้งไง Noodle with prawn and dry shrimp อยู่
หาก่อน dry shrimp โห99อันเนี้ย ร้านนี้มีเมนูภาษาไทยด้วยจอย ดูดิ บะหมี่เกี๊ยวน้าว
<laughs>
เส้นหมี่ลูกชิ้นปลา เนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อย
โอ้ เฮ้ย นี่ฮะ นี่ไงมีภาษาไทยด้วย ร้านโปรดหม่อมถนัดสี
<laughs>
ว้าว โอ้
แม่
แม่
จะไปถึงไหมเนี่ย
ไปถึงไหมเนี่ย <laughs> มาถึงร้านยอดนิยมของนักท่องเที่ยวดีกว่า ร้านนี้ชัวร์ๆกินรองท้องก่อน
ลองท้องก่อน
กินพวกโอเด้งอะไรอย่างงี้ก่อน
ท้อง
อะไรดีล่ะเนี่ย
哎，其实这个不都是那个
ไม้ละ18 เหรียญอันนั้น10มี10 เหรียญ
พี่บอย หนูว่าไปจอร์แดนเลยเหอะกว่าจะรอต่อคิวก็นานเหมือนกัน
โอเค ว่ะกว่าจะทำอีกเหรอมาต้องรอคิวอีก
ใช่ไปเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่าแล้วกัน ไปสถานีจอร์แดนครับ
ใช่
4.5 เหรียญ
ถ้าเราไม่ได้ซื้อบัตรเอเพส
อ๋อจากนี่ไปนี่ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเรามีบัตรนี่ละ ฉะนั้น เข้าได้เลย
เราจะขึ้นลงกี่รอบก็ได้
ชนปึ้ง แล้วเข้ามาแล้วครับ แล้วก็ลงข้างล่างครับ ที่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาไปจอร์แดน เฮ้ยไม่ทันว่ะ
ไปกลับจอร์แดนใช่ปะก็เท่ากับ9 บาท9 เหรียญ
9 เหรียญ
เมื่อวาน9 เหรียญและนี่อีก9 เหรียญไปกลับ9 9 2 18แล้วก็เมื่อวานมาจากดิสนีย์แลนด์อีกถือว่าคุ้มอะ
เดี๋ยวเรานั่งอีกสัก 4-5 รอบป่ะ ไม่คุ้มเลย
นั่งไปนั่งมาเหรอ
นั่งไปนั่งมา
ไม่เสียเวลาเล่นเหรอ
<laughs> ไป
หรือว่าอีกซอยหนึ่ง
ฮะ ซอยหนึ่งป่าวะ แต่จริงๆก็ได้เอ้ยซอยนี้แหละ
ก็ได้นะเดินสำรวจ
นะ อาหารเวียดนามครับเฝอฮานอย โอ้โหเหมือนเป๊ะเลยเหมือนที่ฮานอยเป๊ะ หน้าตาใช่เลย โอ้ ร้านนี้ดีกว่าร้านนี้ดีกว่า นี่เมนู 32เหรียญ
32 เหรียญ
แต่เป็นส่วนใหญ่ โอ้ย บะหมี่ หมูพะโล้ ลูกชิ้น
อู้มีเอ็นด้วย
ไปครับ2ที่นั่งครับ จึงมี นี่เนาะ 35ครับ มาดูเมนูกัน อะไรดีล่ะครับเนี่ย โอ้ยหน้าตาดีทั้งนั้นเลยครับ สั่งอะไรดีล่ะเนี่ยน้องเอนจอย อันนี้บะหมี่อะไรอ่ะ
เอ็นเนื้อ
เอ็น โอ้ยเอ็นใสๆเลยอ่ะ
เอ็นเนื้อวัวด้วย
เนื้อวัวด้วย ขอดูชิ้นหน่อยครับ อย่างนี้เลยนะ ที่เขาทำใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนั้นคือที่เอนจอยกิน
อุ้ย
มีที่แบบเป็นเครื่องในด้วย ไปต่อ
ไป เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ ไปเดินเล่นย่านอื่นบ้างดีกว่า
ไปไหนดี
ไป ลองไปสถานีอะไรนะ
หนูอยากไปดูดอกไม้อะ
ดอกไม้อ่ะ
ที่ Prince Edward เป็นแบบเหมือนตลาดดอกไม้อะ
โอเคงั้นเดี๋ยวลองไปดูกัน ที่จะเป็นยังไง
ที่ทำไมชื่อมันแบบว่าดูแบบ เจ้าชายเจ้าชายอังกฤษอังกฤษ
เอาให้เกียรติเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด ของอังกฤษหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปที่สถานี นี่ใช่ไหม Prince Edward โอเค
ดูก่อนว่าออกประตูไหน
ออกประตู B1 อ่ะ เดี๋ยวนั่งไป3สถานีอันนี้ที่3 ออก
แต่ย่านนี้ก็มีของกินเยอะ
ต่อไปสถานีอะไรเนี่ย เดี๋ยวหมอไทย
ใช่
แล้วก็มงก๊กแล้วก็ Prince Edward ถึงแล้ว ถึงแล้วสถานี Prince Edward
ลิน
เฮ้ยป้ายอยู่ไหนป้าย Prince Edward นี่ไง ป้าย Prince Edward เจอร้านเบเกอรี่อีกแล้ว โอ้ my god ร้านนี้อีกแล้ว
เขาออกเค้กเหมือนกันทุกสาขาเลยอะ อันนั้น90อันนั้น8
ทางออก B ใช่ไหมเราจะไปตรงนี้ใช่ไหม
B1 ด้วย
Flower Market Road ถึงแล้ว รอ
ถึงแล้วแล้วตลาดดอกไม้ไปทางไหนอะ
เริ่มมีคนถือดอกไม้ผ่านหน้าเราไป เยอะแล้วครับ ถึงแล้วครับตลาดดอกไม้ Flower Market ว้าวมีกล้วยไม้ขายด้วยเต็มเลยครับ
20 เหรียญ โอ้ยหอมจังเลย
โอ้โห หอมเลยอะดอกกุหลาบสวยมากเลยอะ
สวยมากเลยอ่ะ
ว้าว
เพราะมันเป็นของปลอม
สีชมพูแบบ นวลสวยมาก
สวยมากเลยเพราะมันเป็นของปลอม
เอาเหรอ
ยิ่งอยู่นี่
<laughs> สดชื่น เนี่ยโอขายด้วยนะครับช่อละ20ลิลลี่35โอ้ ฝากของตลาดหน่อย ดอกไม้เพียบ
ออกดอกแล้ว
อะไรครับ
อันนั้นน่ารักกระบองเพชร น่ารักดี
อ๋อ
นี่ถ้าเราซื้อไปมันจะออกดอกไหม
อืม
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
ว้าว
เออมันจะออกดอกไหมเนี่ย
อุปกรณ์ปลูกดอกไม้โหฝั่งนู้นก็ด้วยครับ
โอ้ตรงนั้นเต็มเลย โอ้ไม่รู้จะเลือกไปดูตรงไหนเลย
ว้าว
เอ้ยแบบนี้ปลูกได้ที่แบบนี้ปลูกที่บ้านเราได้
เหรอตะบองเพชรเหรอ
กุหลาบหิน
เอาเหรอ โอ้ยมันออกดอกอย่างนี้เหรอ
แต่ว่าเอนจอย ใช่แต่เอนจอยไม่เคยเห็นดอกแบบนี้แต่ว่าต้นมันใช่เลยแบบนี้ปลูกที่บ้านได้ อันนี้พริกอ่ะ
อะไรอะเหมือนต้นพริกเลย
พริก พริก
โอ้พริกอะไรลูกเป็นกลมๆอย่างนี้ เท่อะ เอาเลยครับ
ร้านนี้เต็มไปด้วยกล้วยไม้
ซากุระออกดอกแล้วที่ฮ่องกง
นี่มันซากุระหรือบวย
บวย
มันบวย
ซากุระดิ
เอ้ยซากุระว่ะ
ใช่ป่ะ โอ้แต่มันออกตุ่มเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวมันคงจะบาน ร้านอาหารไทยครับแถวนี้ อยากรู้ไหมราคาอาหารไทยประมาณเท่าไหร่ที่นี่ แป๊ะซะปลากระบอก 95 เหรียญครับ ไก่ยัดไส้ 95 ปลาแอบ 95 กะหรี่ ถูกกว่าผงกะหรี่ครับ 155ถึงแล้วมองก๊อก
เห็นแล้วก็ไอ้ตลาดที่ขายเนี่ยอ
อ๋อ อยู่ประตูดีเหรอ
ยู่ประตูดี
ป่ะ
โอ้จุดนี้นะครับถือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งสำคัญเลยนะครับที่มงก๊กเนี่ยมีทั้ง Lady Street นะครับแล้วก็มีถนนที่เต็มไปด้วย
ที่ขายอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
ดี3กันไป
รองเท้านะครับสำหรับคนที่ ชอบพวกรองเท้ากีฬานะฮะแล้วก็พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์นะเพียบเลยเดี๋ยวพาไปชมครับ
Sneaker Street โอ้
แค่เดินออกจากสถานีรถไฟนะครับก็รู้สึกว่าคึกคักแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอตัดไปที่
ว้าว
EP หน้านะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ sadoodta Diaries ถ้าใครยังไม่ได้ Subscribe นะครับฝาก Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับและเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องการเที่ยวในฮ่องกงกันต่อนะครับใน EP หน้านะครับติดตามด้วยแล้วกัน และใครกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปใหม่มันจะเตือนทันทีเลยครับขอบคุณมากครับ